นิทานหรรษา สาม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการนิทานหรรษา ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
มีดาวอยู่ดวงหนึ่ง ลักษณะเป็นวงกลมค่ะเพื่อนๆ มีเจ้าชาย เจ้าหญิงกับเจ้าชายก็ได้สร้างบ้านลักษณะคล้ายถ้ำ เจ้าชายก็เลยได้สร้างร่มยักษ์มาคุมบ้านไว้ ถ้าเจ้าหญิงกับเจ้าชายเปียก อาจจะทำให้ป่วยไม่สบายได้ เพื่อนๆลองคิดสิคะว่า ลูกของเจ้าหญิงและเจ้าชายเป็นตัวอะไร ใช่สิงโตหรือเปล่า นิทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ